Ningchary
ทารถมาก สวยมาก กางเกงลิซ่าสวยมาก สวัสดีค่ะก็กลับมาพบกับ Ningchary คนสวยไง สะบัดทุกคลิปเลย เป็น signature หรอ วันนี้เราจะไม่พูดอะไรมาก เพราะว่ามาแล้วมาแล้ว คลิปของ Blackpink Shutdown จะเต้นแบบนี้ปะวะ คิดว่าจะไม่ฉันจะเจ้า ถ้าเต้นแบบนี้นะ หรือเปล่าวะ ก็ไม่แน่ ขอพูดแบบไปไวๆ มันก็คือจะเป็นอัลบั้มที่เสร็จแล้ว ก็คือเพลง Shutdown เนี่ย เป็นเพลงที่ 2 ในอัลบั้ม Born Pink ต่อจาก Pink Venom แล้วก็ได้ดู teaser แล้วและคือ ใน teaser คือมีแต่ชื่อเพลงที่แบบ เป็นชื่อเพลงที่ผ่านมา แปลว่าอะไร จะอำลาเหรอ ไม่ให้ไป อย่าไป กลับมาก่อน และครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ดู MV แบบ real time ตื่นเต้นมาก เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าไปดูกันเลยดีกว่า เริ่ม ตื่นเต้นแล้วทำไงดีเอ่ย พร้อมแล้ว เริ่มเลย โดนปิดตา สวยมาก มีรถอีกแล้ว ใครรถ <gasps> ในตูตู รถในตูตู ว้า ชอบเสื้อมาก เสื้อสวยมาก โอ้ my god กระโปรงแบบ ยังไงอ่ะ มากับลมแล้วมากับลม ฝนตกเป็นเงิน นั่งบนรถวิโอ้ย ไม่รู้จะตื่นเต้นกับอะไรก่อนเลย ถ้ารถมาก โอ้ยไฟสีชมพูยังไง เอ่ย สวย สวยมาก ในเป็นแบบมีดใน MV ตูตูอะแก อันนี้ก็ในแบบ Cute Love ไหม มีซีนในแบบบูมบายาด้วยนะ กางเกงลิซ่าสวยมาก ชอบอ่ะ เอาดีทำนองติดหูนะ เออ คิดว่าฉันมีฉันจะจัง เป็นแก๊งแบบสวยกับแก เข้าใจปะ เอาแล้วเปิดร้านขายของชำแล้ว เออ Blackpink in your area ชอบเพลงมาก เอาจบแล้ว จบแล้วอ่ะ จบไว ดูจบแล้ว ชอบมาก ชอบเพลงมาก เพลงแบบ สแวกมีความดื้อ มีความซน มีความแบบ เฮ้ย ลองแบบหลบลิขสิทธิ์ คือทำนองมันติดหูมันแบบ เบ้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 เห็นไหมลองได้แล้ว คือมันจะมีบางซีนที่เห็นก็จะแบบเอากิมมิคของแต่ละฉากในบาง MV มาใช้ อย่างเช่น รถของเจนนี่ รถถัง เพลงตูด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 ูส่วนของลิซ่าถ้าจำไม่ผิด ที่เป็นนั่งร้องอยู่ตรงแบบ คล้ายๆพวกถุงอะไรถุงดำๆอ่ะ น่าจะมาจากตอนแรปเพลงบูมบายา ถ้าจำไม่ผิดนะอ๋อ แล้วก็มีอีกซีนมีซามูไรลิซ่ามาจากตูดู
วันนี้ที่กินแบชีนี่มันเลยคันกแบกี้สุดนี่คันกแฟชั่น
ร้องอย่างนี้ไม่โดนลิขสิทธิ์แน่นอน เพราะว่าหลบลิขสิทธิ์ พูดถึงชุด ชอบชุดที่เป็นท่อนฮุกมากที่ร้องเบ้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 ที่เจนนี่ใส่แบบขนสีแดง โรเซ่ขนสีเขียว ชอบมากชุดสวยมาก เพราะว่ามันออกมาในโปสเตอร์ที่โปรโมทครั้งแรก ชุดนั้นสวยมาก ชอบมาก อีกซีนที่ชอบคือชอบตอนซีนที่เจนนี่แรป มันดูแบบ ดื้อ แล้วก็เย้ายวน แล้วก็แบบ ยังไงอะ จุดไฟปะ คือมันยังไงคุยกันก่อน เป็นเพลงอำลาหรอ shutdown คือ shutdown เลยหรอ
และนั่นก็คือ reaction ทั้งหมดในเพลง Shut Down คิดว่าจะมีเธอจะ down เบ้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 
ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่อง Ningchary ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ส่วนใครที่ subscribe ติดตามนิ้งอยู่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เมาท์มอยกันได้ในคอมเมนต์ไปเลย ใครอยากให้ทำคลิป React อะไรก็บอกกันในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปอ่านสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย จุบจนลิปติดนิ้วเลยอะ เฮ้ยลิปติดทำไมวะ สีแหว่งปะ เดี๋ยวจะลองเพลงให้ฟัง
Keep my to down.
น่ากลัวมาก
When we pull up, you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠궈 shutdown. Whip it, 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 whip it. Keep watching me shut it down.